สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออดอย V หนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ หกสิบห้า นะกับ OKX นะ พอร์ตบน OKX นะ พอร์ต เจ็ดร้อย US นะ ก็ สาม ปีนี้ก็ขาดทุน Terra Classic Luna Classic ก็ประมาณ สองร้อย US นะ จริงๆ พอร์ตอันนี้เนี่ยบอกตรงว่าเริ่มต้นแถวร้อยดอลลาร์แล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มจน สาม ปีเนี่ย โอ้โห นี่ยอดหนี้มหาศาลเลยนะ แต่ก็ยังไม่ทำกำไรนะ แต่ว่านี่ก็ยังซื้อ Luna Classic อยู่นะ อ่า อย่างอย่างที่ผ่านมาเนี่ย โอ้อาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมาขาดทุน Luna ไป Classic ประมาณ สี่สิบ US นะ จริงๆ เนี่ยมันลบออกไปเลยจริงๆ อันเก่ามันปุ๊บเต็มไปหมดเลยนะนี่ หลังจากที่ขึ้นสูงก็เทเทแล้วก็ซื้อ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 ก็เจ๊งเจ๊งเจ๊งนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ก็ยังคงซื้อเพิ่มอยู่นะ ตอนนี้ก็ อ่าซื้อแถวศูนย์จุดจริงๆ ซื้อต่ำกว่านี้นะ แต่ว่ามันเจ๊งไปแล้วนะ พอร์ตสามสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ขาดทุนสี่สิบ US นะ อ่า นี่ก็มาซื้อใหม่นะนี่ก็ลงทุนไปสิบห้า US นะ ก็ซื้อแถวเนี่ยศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ อ่า แล้วก็ล็อก margin ไว้ที่ประมาณแสนสี่กว่าๆนะ ตอนนี้ก็บวกมาเล็กน้อยนะ แต่ว่า อ่ะ ถ้ามันล้างพอร์ตก็ ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าเจ็ด นั่นเอง แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะซื้อเพิ่มอีกนะ ถ้ามันลงมา เพราะว่าราคานี้มันค่อนข้างจะถูกนะ ถูกกว่าเมื่อ เท่า สาม ปีที่แล้วเลยนะ อ่า ถ้าไม่นับที่ที่ Luna Classic ร่วงมาแล้วขึ้นมานะ ถือว่าราคานี้ถือว่าเป็นราคาเทียบเท่ากับ สาม ปีที่แล้วในราคานี้นะ อ่า ก็ ก็มีโอกาสที่เราจะทำได้กำไรได้นะ แต่ว่าก็ต้อง นะ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงบางทีมันอาจจะเป็นเหรียญที่แบบว่า ไม่มีใครต้องการหรือเปล่าหรือว่ายังไม่เข้า แต่ก็ข่าว Luna Classic ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะ และหลายคนก็ตอบรับอย่าง ด้วยดีอย่าง ข่าว ข่าวเนี่ยเผาเผา Luna Classic ทุกๆวัน เกี่ยวกับข่าวชุมชนข่าวอะไรก็มาเรื่อยๆนะนะ ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าจับตามองนะถึงจะราคาไม่ขึ้นก็ตามนะ โอเค ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะในช่วงก่อนปีใหม่ก็วิ่งสูงแล้วก็ร่วงแล้วก็นิ่งเลยนะเนี่ย แล้วตอนนี้ก็ตลาดร่วงก็ร่วงพร้อมเขาไม่ขึ้นเหมือนกันต้องมารอดูว่าจะเป็นไง ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะ เหมืองขุดคริปโตนะ ลงทะเบียนวันนี้รับ สิบ US นะ DigiMiner Cloud Mining นะใครสนใจลงทะเบียนได้โตนี้ก็ไม่รู้ถึงเมื่อไหร่นะ ลงทะเบียนแล้วสามารถไปซื้อกำลังขุดเพิ่มได้นะ อ่ะก็มาดูกันแล้วกันนะจะเป็นยังไงนะ อ่า ไว้เทรดคริปโตอันดับหนึ่งไว้เทรดคริปโตอันดับสองขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงให้จะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย